ลองกินแบบสดๆนี้แหละ มันน่าจะหวานปู
ขาพี่เซฟ จะดำไปตลอดชีวิตเลยอะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอพี่เซฟ ไลออน
ยำปูม้า หอยแครงตัวใหญ่ๆ โอ้ยสุดยอด สดมาก
แม่กินอะไรเนี่ย
เอ้าแม่ก็กินหอยแครงลวกกับยำปูม้านี่ไงกินด้วยกันไหม
กลิ่นเหม็นคาวมากเลยแม่
เซฟดูสิ เลือดสดๆน่ะ
หอยมันยังดิบอยู่เลยแม่นั่นน่ะเลือดยังเต็มอยู่เลย หืออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอแม่
นี่แหละเลือดแบบนี้แหละที่แม่ต้องการ เซฟดู
แล้วนี่อะไรอะแม่
ก็ยำปูม้าสดไง
แม่ทำไมปูมันเป็นสีนี้อ่ะปกติเป็นสีส้มไม่ใช่เหรอ
โอ้ยนั่นมันปูสุกแล้วนี่มันปูดิบเซฟดูนะ ปูดิบสดๆ
เฮ้ยแม่ผมจำได้นะว่าครูที่โรงเรียนน่ะเขาสอนว่าห้ามกินของสุกๆดิบๆ
ของสดบางอย่างอ่ะมันกินดิบได้แต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม แต่บางคนก็กินไม่ได้นะกินแล้วจะเกิดอาการแพ้ถ้าบางคนแพ้หนักๆเนี่ยอาจถึงตายได้เลยนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแม่แล้วแม่กินทำไมอ่ะ
ก็แม่ไม่แพ้ไงเซฟลองกินดูไหมล่ะนิดเดียว ลองกินไหมเซฟนิดเดียว
เฮ้ยไม่เอาหรอกแม่
โหแม่กินอะไรอะแม่โห ปูม้านี่กินไม่บอกเลยนะแม่
แม่รู้สิงโตได้กลิ่นเดี๋ยวก็วิ่งมาเห็นไหมล่ะ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอโต
อร่อยจริงๆพี่เซฟ ลองกินดูสิ
เอา ลองก็ลอง หืมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินกับมะนาวดีกว่าวันนี้ จะว่าไปเรายังติดใจปูเลยอะเนี่ยปูสดกับหมูสดมันน่าจะกินได้เหมือนกันลองกินแบบสดๆนี่แหละมันน่าจะหวานปู ขั้นตอนสุดท้ายก็คือคนให้เข้ากัน ม อืม อืม หมูมะนาวสดๆ
มันจะเรืองแสงได้จริงไหมเนี่ย
หมูมะนาวสดๆ
พี่เซฟทำไมมันกลิ่นคาวจังอะ
อ๋อ หมูมะนาวสด ก็แค่หมูสดๆบีบมะนาวใส่
โห มันจะกินได้เหรอพี่เซฟ
กินได้สิขนาดปูสดหอยสดก็ยังกินได้เลย
แต่หมูมันถ้าไม่ทำให้สุกพยาธิมันจะเยอะกว่านะ
เฮ้ยแค่บีบมะนาวใส่มันก็สุกแล้ว
ไม่ใช่นะพี่เซฟเขาวิจัยกันมาแล้วมันก็เปลี่ยนสีหมูเฉยๆแต่มันมีความดิบอยู่เลยนะพี่เซฟเชื่อผมเถอะอยากกินเลย
เฮ้ยไม่เชื่อหรอกขนาดปูหอยกินได้เลย
ไม่นะพี่เซฟ
อร่อยโจจะกินด้วยกันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่กินคนเดียวเถอะผมกลัว
ตามใจอร่อยจะตาย เฮ้ยปะวายอย่าสน โอ้ยทำไมรู้สึกปวดขาเนี่ย ทำไมรู้สึกปวดขาเนี่ยเจ็บไปหมดทั้งขาเลย โอ้ยปวด
ทำอะไรอยู่พี่เซฟ อ้าวแล้วเป็นไรเนี่ย พี่เซฟ ขา
ขาอะไรโต
โห ขนาดนี้เลยเหรอพี่เซฟไปหาหมอไหม
โอ้ยไม่ต้องไปหาหรอกคงไม่ได้เป็นอะไรหรอกมั้งเดี๋ยวมันก็หายคงเป็นลมพิษ
อ่ะตามใจ
ทีวีต่อดีกว่า โอ้ยปวดขา โอ้ย ขาเป็นไรเนี่ยโอ้ยปวดขาโอ้ย
เซฟเป็นไรอ่ะ
โอ้ยผมปวดขาครับแม่
เฮ้ยเซฟเป็นขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมขาดำขนาดนี้อ่ะเป็นอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันครับแม่
เฮ้ย เยอะนะเนี่ยทำไมขาหนูเป็นแบบนี้อ่ะ ไปกินอะไรผิดแปลกมาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่แปลกนะครับแม่ผมกินหมูสดบีบมะนาวใส่
ฮะหมูสดบีบมะนาวมันก็ไม่สุกนะสิกินของดิบสงสัยขาจะติดเชื้อแน่เลยไปรีบไปหาหมอไปเร็วไปหาหมอ โอ้ยจะแบกไหวไหมเนี่ย ดีนะที่ไปหาหมอทันเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่เซฟ
ดีนะเนี่ยโตที่หมอให้ยาแก้พิษพี่เซฟทันเนี่ยแต่ ขาพี่เซฟ จะดำไปตลอดชีวิตเลยอะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอพี่เซฟ
ใช่โต
นั้นพี่เซฟก็อดกินของอร่อยนะสิ
ไม่หรอกพี่จะกินอีก
ฮะ จะกินอีกเหรอถามคนดูก่อน ช่วยกันบอกหน่อยนะครับ ว่าจะให้พี่เซฟกินของสดอีกหรือเปล่า แล้วถ้ากินอีก พี่เซฟต้องโดนตัดขาไหมเนี่ยสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับลาอย่ากินเลยพี่เซฟ
อย่ากิน
อย่ากินเลย